เห็นไหมทั้งก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาทั้งอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหน
อ๋อยังไม่ออกไปใช่ไหม
ไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยก็ไม่ซื้อมาให้
เห็นไหมปลาเยอะปลาเพียบ
ไปสะพานปลาก็ไม่มีที่จะเอาปลามาโอ้เอาละ
แต่ไม่น่าเชื่อใช่ไหมว่ามีสะพานปลาอยู่ไหม
นี่ โอ้โหเดี๋ยว
อันนี้พี่อู๋
ครับครับเอาพี่อูนะครับ
รู้จักกันยังเคยเจอกันไหม
ก็เนี่ยก็เพิ่งเจอเนี่ย
พี่อู๋เป็นเจ้าของร้านเบเกอรี่ปั้นหลี
คือ ปัลลี่ทำไมเราจะมาจัดโต๊ะเพื่อไหว้เจ้ากันเนี่ยทำไมคุณมาเจริญกรุงผมไม่เข้าใจ
ไม่มันก็ต้องแบบว่าเปลี่ยน feel นิดนึงฮะหลายๆคนก็อาจจะไปแบบเยาวราชอะไรประมาณนี้ผมรู้สึกว่ามันเริ่มเยอะไปแล้วอ่ะและเรื่องการไหว้จงไหว้เจ้าเนี่ยพี่ถนัดอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ่ะ
พอดีวันนี้ผมเตรียมไหว้พอดีเลย
ถ้างั้นเดี๋ยวเชิญตรงกลางเลยครับพี่อู๋ครับผม
อ้าวเหรอครับพี่
ครับผม
อ๋อเดี๋ยวพี่จะ
ก็พูดง่ายเปลี่ยนบรรยากาศไม่ไปเยาวราชก็เพราะว่าไปกันเยอะแล้วก็คืออยากแบบว่าแนวนิดนึงเรามาเปลี่ยนที่มาเจริญกรุงก็ได้
เขาเรียกว่า ถูกครับ อืม อาจจะเป็นการไหว้แบบ ฮิปสเตอร์
อ๋อแบบว่าเป็นแบบว่ารุ่นใหม่หน่อย
ผสมกันเอ๊ะเห็นไหมไม่ได้มีแค่หมูเห็ดเป็ดไก่อย่างเดียวมีเรื่องของหวานด้วย
อ๋อมีของหวานมีของว่างด้วย
ปกติไหว้
อ่า
ตรุษจีนนะครับก็จะมีชุดเนื้อสัตว์
ครับ อ่า
เป็นชุดซาแซ หรือโหแซสักไหว้3อย่างหรือไหว้
ฮะ
ครับ
5อย่างอย่างวันนี้ผมจัด
อ๋อซาคือสาม
ครับ
แซก็แห่
ครับไก่ต้มนะครับต้มทั้งตัวเหมือนกับการอวยพรให้ก้าวหน้าในงานนะครับ
ครับ อืม อืม อ๋อ
เป็ดพะโล้ แสดงถึงความสามารถนะครับ
ครับ
มีความสามารถหลากหลายแล้วก็น้ำพะโล้หอมๆนะครับเปรียบเสมือนชื่อเสียง
ครับ อ่า
ที่ขจรไปไกลขาหมูพะโล้เปรียบเหมือนก้อนทองไหว้ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่ง
ครับ โอ้โหพี่เล
ไม่แต่ว่าประเด็นคือไอเนี้ยผมเคยเห็นบ้างแต่ว่าไอของหวานเนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ยยังไงเนี่ย
มายังไงเพราะว่าพี่เป็นเบเกอรี่อย่างเงี้ยพี่
มันมาได้เหรอครับ
ใช่คือขนมส่วนใหญ่ไหว้ก็จะมีทั้งของคาวเนื้อสัตว์
ครับ
ผลไม้แล้วก็เป็นของหวานครับ
ผมสนใจเจ้าตัวนี้มากเลยอ่ะ
อ๋อ
คืออันนี้คือเค้กของที่ร้าน
ใช่ครับเป็นฟุตเค้กเหล้าดำสูตรโบราณ
แล้ว พี่อยู่ทำเป็นไหม
ทำได้ครับ
ซึ่งมีขายตลอดทั้งปี
มีต่อทั้งปีครับ
วันวาเลนไทน์ให้ได้
ให้ได้
วันตรุษจีน
ตรุษจีนได้ปีใหม่
ให้ได้ อยากจะให้
วันเกิด
ก็ให้ได้หมดนะครับไม่ต้องรอโอกาสใดทั้งสิ้น
เดี๋ยวเป็ดอันนี้ผมขอไว้ก่อนได้ไหมผมเริ่มเกิดแรงบันดาลใจแล้ว
อ่าฮะ
แต่เป็นแรงบันดาลใจสำหรับคุณคุณอาจจะยังไม่เกิด
อ้าวเฮ้ย ผมก็นึกว่าอยู่ดีคุณจะเอาเป็ดไปทำอะไรมาให้ผมกิน
ก็เดี๋ยวเราก็ต้องลองทำขนมกันใช่ปะ
อืม
ถูกไหม
ใช่
เราก็ทำกันฝั่งนี้แหละเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวพาเดินไป
คุณพูดรู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่รู้เรื่อง <laughs> คือไอ้เบเกอรี่เนี่ยกับตรุษจีนมันจะเข้ากันได้ยังไงเพราะปกติมันจะมีแต่เรื่องหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรอย่างเงี้ย
นั่น อ่ะเมื่อกี้ไปตั้งโต๊ะมาแล้ว
นี่เดี๋ยวพี่อู๋ก็จะอธิบายให้ฟัง
ครับผม
ครับ
จะทำให้ดูจะสาธิตด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
เชิญเลยครับพี่อู๋ครับ
เนยสดนะครับ
ครับผม
ใส่ไปให้หมดเลย
แป้ง
กับน้ำตาลก่อนครับตีเนยกับน้ำตาลก่อนครับ
เอาน้ำตาลก่อนนะเนยน้ำตาลก่อนนะครับ โอเค
ต่อด้วยไข่ไก่ครับ5ฟองเลยครับ
โอ้ไม่ต้องแยกไข่ไม่ต้องอะไรเลยใช่ไหมโอเคครับ
ไม่ต้องครับเพราะเป็นสูตรเนื้อแน่นถ้าแยกไข่มันจะเป็นเนื้อเบา
โอเคครับ
ครับ ครับพอเนยไข่น้ำตาลเข้ากันนะครับ
ครับ เสร็จเรียบร้อยส่วนผสมโอ้โหน่ากินมากพวกถั่วพวกแบบว่าเย็นลงเย็นอะไรเขาเรียกพวกอะไรนะพวก
เรียบร้อยแล้วครับ ผลไม้ fruit and nut
ผลไม้อะ fruit and nut ก็คือเหมือนไอ้พวก
เมื่อกี้
fruit ที่ใส่ fruit cake ก็ใส่เข้าไปเรียบร้อย
ครับใช่ครับ
เดี๋ยวเราต้องเอาเข้าไปอบก่อนพี่เล
เข้าไปอบ
180 องศาพี่อู๋ครับ
ประมาณ40 นาทีครับ นี่ครับอบมา
นี่40 นาทีไปแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้ยังไงต่อครับพี่อู๋ครับตอนนี้เราคือต้องมาปาดหน้าเค้ก
อ่ะ แมว
ครับผมผิดด้านเพื่อน
ขอโทษ
ดูซิแล้วนี่70 ปีนะพี่เขาไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคิดตังค์เลยฮะคิดตังค์เลย วางอย่างนี้เลยป่ะครับ
โอ้โห
วางเลยครับ
วางเลยนะฮะเราก็จะฟ้าบ
turntable เหรอ
พี่อู๋ครับยังไงต่อครับตอนนี้
เฮ้ยพี่โอ้โห กวนนิดเดียวพี่จะแทงไอ้คิดเลยพี่
โอ้โหไม่ได้ครับมา
ไม่ใช่มันคือไม้พาย
ที่ปาดเค้กครับ
อันนี้เราทำมาจากอะไรครับ
อันนี้เป็นแยมสตรอเบอรี่ครับ
ยาสตรอเบอรี่สีแดงสีมงคล
สีแดงสีมงคลบอกกับตรุษจีน
โอ้ยมันน่ากินมากอ่ะ
โอเคพอเราปาด
ครับ
เสร็จปุ๊บเราก็แต่งหน้าได้เลยครับ
แล้วแต่เราเลยนะพี่เล่มา
แล้วแต่เราเลยพี่
อ้าวแต่งหน้าช่างหน้าเข้าครับ
ไม่ใช่จัดหน้าเค้กคุณเลยครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนนี้ผม
คุณกำลังทำอะไรอยู่นี่เราจะใช้มือกันเลยเหรอครับได้ไหม
ก็เรียงให้มันเป็นแถวตรงไง
ได้ครับได้เลยครับ
มือเบาๆได้นะครับ
มันเป็นความเชื่อของชาวจีนอยู่นะ
ว่า
ว่าเราจะได้เดินสายกลางสายตรงมุ่งไปข้างหน้า
นี่
หยินหยาง
สู่ความร่ำรวย
หยินหยาง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
อะไร
คุณจะให้มัน balance อีกฝั่งหนึ่งคุณลงไป4แล้วใช่ไหม
ผมให้คุณทำฝั่งนี้ไง
แล้วฝั่งนี้มี3ฝั่งนี้มา 3แล้วมันก็ไม่มงคลดิทุกอย่างต้อง8หมด
อ๋อแม่เชอรี่ละ เดี๋ยวมันไม่จำเป็นต้องแปดต้องแปดหมดไหมฮะ
ต้อง8หมด
หรือจะเป็นทวีคูณของ8ก็ได้16อะไรอย่างเงี้ยครับ
16 อะไรอย่างงี้ก็ได้ โอเคผมสวยแล้วคุณเลของคุณอ่ะ
ได้ให้ผมแต่งใช่ไหม
เชิญครับผมเสร็จแล้วครับพี่เลครับ
งานผมเนี่ยจะออกเป็นงาน abstract นิดนึง
ครับ
15 16 สวยงามนะฮะ
อ่ะ
ส้มใช่ไหมฮะส้ม
ส้มสลับกับกีวีก็สวยนะครับ
อย่างนั้นมี8คุมอยู่อย่างนี้โอเคใช่ไหมฮะ
โอเคแล้วครับ
พี่เคยเห็นเค้กที่สวยขนาดนี้มาก่อนหรือเปล่า
นี่ครั้งแรกเลยครับ
ใช่
ถือว่าวันนี้นะครับผมเราก็ได้มีโอกาสมาเรียนรู้วิธีการทำเค้กอร่อยๆและก็เหมาะกับช่วงตรุษจีนเช่นนี้ก็แบบว่าตรุษจีนในแนวฮิปสเตอร์ และนี่ก็คือของฝากที่เราจะมอบให้พี่อู๋นะครับผมเครื่องครัวไมเออร์เครื่องครัวเพื่อสุขภาพครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
มากครับขอบคุณมาก
ครับที่
มากครับสำหรับ
นะครับขอบคุณ
สละเวลา
เวลา
ครับ
มาให้พวกเรา
ครับเดี๋ยวช่วงหน้าผมได้แรงบันดาลใจแล้วพี่เลเมื่อกี้มีเป็ดพะโล้อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเอาเป็ดพะโล้มาทำอะไรสักอย่างดีกว่า
มาซับหน้า
โอ้ไม่เป็นไรครับพี่เลครับโอ้ยจะทำอาหาร